สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ขู่สู่คน สิพาไปยามกุ้งครับ มาใส่ ลอบกุ้งไว้ มุ้งกุ้งไว้ ตอน มาค่ำ ไต่ไฟใส่ครับ เลยบ่ ได้ให้เบิ่งนำ จั่งใดก็มาติดตาม ว่าเฮาสิหมานบ่หมานครับ นี่ก็ตี 3แล้วครับ เฮาไปลุ้นนำกันว่า สิถืกบ่ถืก สิได้บ่ได้ แล้วเฮาก็ไปสรุปอยู่บ้าน สิพอได้ กินบ่ มีห้าหลังครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ประมาณจัก 10 หลังนี่แหละครับ เพราะว่า แท้หกขนาดเลย คันนาหก หมายกะ อำเภอมันจาครับ อำเภอมันจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ผมอยู่ชัยภูมิพุ้นเด้ ผมขี่รถมาครับ เอาติดตามนำกันพี่น้อง ว่าสิหมานบ่หมาน มาเบิ่งครับ เบิ่งหลังนี้พี่น้อง ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ หลายอยู่ หอยหลายพี่น้อง โอ้ หอยไหม ผมว่ามันสิได้เก็บออกขึ้นหอบเลย จั่งใดก็ติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อากาศมันหนาวหนาว พู้นน่ะมันหกหลายพุ้น ทางไปครับ หกหลาย ผมเลย ว่า ถ่ายให้เบิ่งได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเด้อพี่น้องเด้อ มันหกหลาย หกโดยบ่พอ เราต้องไปเอาหอยออกจากกัน หอยออกจากตุ่มกุ้งเฮา อ่ะ ติดตามหลังนี้นำกันพี่น้อง หลังนี้ก็หอยหลายคือกันแหละ เตรียมอยู่ครับพี่น้อง เห็นเลย มีกุ้งบ่ หลังนี้ โอ้ กุ้งบ่หลายพี่น้อง กุ้งบ่หลาย แต่ว่าหอยเคิง มัน น้ำขึ้นก็มีพี่น้อง สงสัยสิได้ปล่อยถิ่มนะ ปล่อยกุ้งนี่ออก หอยถิ่ม หอยยังมาหลายกระดอกกระเดีย โอ้ โอ้ ตกงานห้อง โอ้ กุ้งได้ 10 ตัว หอยได้ 1 โล เอา ครับ ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันหอยหลาย โอ้ หอยหลาย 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 ไปทำกันเลยพี่น้อง โอ้ บ่คุ้มเลย หอยหลาย หอยหลาย นี่พี่น้อง มันก็เป็นตาหลายจังน้อยหอยเนี่ย หอยมาหลายกระดอ โอ้ คุณหอย คุณหอย มันก็เป็นชั่วโมงหมดแล้ว เอาแต่หอยออกนี่นะ เอา จะนี่ละ ไปเรียกบ้านเหรอ หอย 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 หอยก็หลาย หอยครับ นี่เด้ โอ้ นี่คัก โอ้ คักคักคัก โอ้ โอ้ ยกบ่ขึ้นเลย กุ้งบ่มี ตัวหอยใส่ผิดแล้วมื้อนี้ โอ้ ตาย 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 โอ้ ไป ไป จังซี่คือกำคึกมึกอยู่ โอ้ กุ้งบ่มี โอ้ โอ้ มันกูเรียกเอา สิแม่นติ นี่อยู่ตัวละหอยอะ ปาดตู้ คือฮู้ดีแท้ พุ้นน่ะ มึงดู งามบ่ พุ้นน่ะ มังใหญ่เด้อ กะมังใหญ่นะครับ กุ้งตัวงามเลย นะครับ นัวเนีย นัวเนียเลย กบก็ได้ครับพี่ กบเฒ่าตัวหนึ่ง พุ้นน่ะ บักหอยก็ได้หลายมื้อนี้ครับ บักหอย ถือขาดใส่จานเลยบักหอยเอาเลยพี่น้อง เป็นไง อันนี้สามหลังเด้พี่น้อง บักหอย ถือจุ่มสามหลัง พูดอะ บักหอยอะ มื้อนี้มาสวย รถเกี่ยวข้าวตายคาทางพี่น้อง เลยไอ้นั่น เอาจังใดอะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงลมครับ เดี๋ยวพ้อกัน พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไปตาไปใส่อีกคน มันโตใหญ่